มาแล้วค่ะพี่ๆขานะคะ วันนี้น้องเนยมาแจ้งนะคะ มาแจ้งให้พวกพี่ๆได้ทราบกันว่า ที่พวกพี่โอนเงินเข้าบัญชีน้องเนยได้กำลังจัดเตรียมสินค้าอยู่นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะใส่นะคะ ก่อนที่น้องเนยจะแพ็คใส่กันกระแทกนะคะ เนี่ยอย่างก่อนที่จะใส่กันกระแทกเช่นแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นน้ำหอมในกล่องแก้วนะคะ น้องเนยก็จะแพ็คใส่ ถุงเล็กๆแบบนี้ก่อนนะคะ จะแพ็คเพื่อความมาตรฐานของสินค้าพร้อมกับรหัสนะคะ น้องเนยจะไม่ตอบใน ไลฟ์แห้งนะคะ น้องเนยจะยึดเอาหลัง inbox นะคะของเฟซแอดเนย Channel นะคะกำลังแพ็คสินค้าแล้วก็เตรียมส่งนะคะ เนี่ยนะคะแพ็คเตรียมส่งแล้วก็ในนี้อีกยังไม่ทันได้แพ็คนะคะ รอจะส่งทีเดียวพร้อมกันเลยนะคะ จะส่งให้เร็วที่สุดนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ ได้สั่งซื้อสินค้าให้ความไว้วางใจกับน้องเนยนะคะกราบขอบพระคุณมากนะคะ ด้วยความรักและปรารถนาดีนะคะ love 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 ทุกคนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บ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 